สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ ถ้าท่านนึกถึงกางเกงยีนลีวายท่านนึกถึงตรงไหนของมัน อ่าท่านนึกถึงตรงไหนของมัน อ่าบางท่านนะครับอาจจะนึกถึงตรงนี้นะครับ เจ้าป้าย Red Tab ตัวนี้นะครับ บางท่านอาจจะนึกถึงป้ายที่มีรูปสัญลักษณ์ Two Horse ตรงนี้นะครับ หรือบางท่านจะนึกถึง ห้าศูนย์หนึ่ง หรือบางท่านนึกถึง ห้าศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่ง หรือเปล่า อันนั้นเราก็ไม่ทราบนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องเจ้านี่นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ปีกนกตัวนี้นะครับ ปีกนกเนี่ยนะครับ เมื่อเราหยิบกางเกงยีนขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นกางเกงยีนลีวาย เราก็จะดูที่ปีกนกใช่ไหมครับ ที่ red tab ใช่ไหมครับ ที่ป้ายตรงนี้นะครับ Two Horse หรือที่ป้ายกระดาษตรงนี้ที่เขียนว่า Levi's นะครับ แล้วท่านสงสัยกันบ้างไหมครับว่าเจ้าสัญลักษณ์ปีกนกพวกนี้นะครับ ที่อยู่บนกระเป๋าหลังของกางเกงยีนลีวายเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ มันมีที่มาที่ไปยังไง ถึงมาเป็นปีกนกแบบนี้นะครับ ถึงใช้ อ่าลีวายถึงใช้สัญลักษณ์ปีกนกแบบนี้มาอ่า เย็บลงในกระเป๋านะครับ ท่านสังเกตนะครับว่ากางเกงยีนแต่ละยี่ห้อนะครับ ที่หลังกระเป๋าเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์อยู่ใช่ไหมครับ อย่างลีก็มีสัญลักษณ์แบบหนึ่งแรงเลอร์ก็มีแบบหนึ่งใช่ไหมครับ กางเกงยีนญี่ปุ่นอ่าก็มีเป็นอีกแบบหนึ่งของแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับใช่ไหมครับ เออแล้วทำไมรีวายถึงใช้ปีกนกแบบนี้นะครับ แล้วทำไมยี่ห้ออื่น ไม่ใช้ปีกนกแบบนี้บ้างล่ะ ในเมื่อมันขายดีใช่ไหมครับ เป็นรีวายเนี่ยมันขายดีใช่ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ย เขาก็ใช้ปีกนกแบบนี้ทำไมยี่ห้ออื่นไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาคุยกันนะครับ สำหรับปีกนกพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ มันมีใช้มานานแล้วนะครับ มีใช้มานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้เฉพาะรีวายรุ่นเดียวด้วยนะครับ ไม่ได้ใช้เฉพาะรีวายรุ่นรุ่นเดียวด้วย เมื่อก่อนเนี่ยกางเกงยีนนะครับ แต่ละรุ่นหลายๆแบรนด์เลยนะครับ ที่ ยู เอส เอ เนี่ยอเมริกาเนี่ยนะครับ ใช้สัญลักษณ์ปีกนกกันทั้งนั้นเลยนะครับ บอกตามตรงเลยว่าใช้ปีกนกกันทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งลีทั้งแรงเลอร์ทั้งยี่ห้ออื่นๆนะครับ หลายยี่ห้อเลยนะครับ ที่ใช้ปีกนกแบบนี้นะครับรีวายเองก็เป็นรุ่นหนึ่งเป็นกางเกงยีนแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่ใช้ปีกนกแบบนี้เหมือนกัน แต่ ทำไมล่ะรีวายถึงใช้ปีกนกตัวนี้ต่อไปได้เพียงแบรนด์เดียวนะครับทำไมแบรนด์อื่นถึงใช้ปีกนกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ผม เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ถือว่าผมเล่าให้ฟัง ผมก็ไปค้นหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ บางทีมันอาจจะไม่มีรูปมาอ้างอิงนิดนึงนะครับ แต่ว่าท่านสามารถเข้าไปอ้างไปค้นข้อมูลได้นะครับ ที่อินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ รีวายนะครับได้ใช้นะครับ โค้งหลังปีกนกนะครับ ตั้งแต่ปีคศนะครับ หนึ่ง แปดเจ็ดสาม นะครับ อาจจะไม่ใช่รูปแบบแบบนี้นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนะครับ มันอาจจะมีรูปแบบที่ประมาณแบบเนี้ยนะครับ อ่า เดี๋ยวถ้าผมหารูปเจอเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูนะครับ โค้งปีกนกของ Levi's เนี่ยเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ มันจะคล้ายๆแบบนี้นะครับ มีเริ่มใช้ตั้งแต่คศหนึ่งแปดเจ็ดสาม นะครับ อ่า แต่ว่ายี่ห้ออื่นๆ แบรนด์อื่นๆ เขาก็ใช้ปีกนกแบบนี้เหมือนกันนะครับ ใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วทำไมหลังจากนั้น Levi's ถึงใช้ได้ แบรนด์เดียว อ่า ก็ตรงนี้นะครับ เพราะว่า อ่า Levi's เนี่ยนะครับ มองเห็นแล้วละว่ากางเกงยีนเนี่ยมันขายดีใช่ไหมครับ แล้วก็แต่ละแบรนด์เนี่ยนะครับ ทำมาคล้ายๆกันเลยนะครับ ทำให้ผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อเนี่ยอาจจะมีความสับสน อาจจะทำให้ผู้ซื้อเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ ว่า แบรนด์นี้ตัวเนี้ยกางเกงยีนตัวเนี้ยเป็นของ Levi's หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น Levi's จึง มีความคิดนะครับว่าจะนำโค้งปีกนกเนี่ยนะครับ เจ้าโค้งปีกนกแบบเนี้ยนะครับ ไปจดทะเบียนนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ Levi's ฉลาดนะครับ เอาไปจดทะเบียนเหมือนเหมือนเป็นเครื่องหมายการค้านะครับ ซึ่งจะทำให้เขาใช้ได้ เพียงแบรนด์เดียวเท่านั้นนะครับ แบรนด์อื่นไม่สามารถใช้แบบนี้ได้นะครับ แล้ว Levi's เอาไปจดทะเบียนตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ จากการที่ผมไปค้นข้อมูลมานะครับ Levi's ได้จดทะเบียนโค้งปีกนกเนี่ยสำเร็จนะครับ เมื่อนะครับ เมื่อ ปี หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ ปีคศหนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ ซึ่ง Levi's ได้ยื่นขอจดทะเบียนเนี่ยนะครับ ในปีคศ หนึ่งเก้าสี่สอง ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปีคศหนึ่งเก้าสี่สอง นะครับ ซึ่ง ทำไม Levi's ถึงต้องไปยื่นจดทะเบียน เพราะว่านะครับคู่แข่งเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกเมื่อต้นต้นคลิปว่าเขาใช้ปีกนกเหมือนกัน แล้วก็ พัฒนาการการการปักเนี่ยนะครับ ได้สวยกว่า Levi's นะครับ Levi's มองเห็นแล้วนะครับว่า คนอื่นเขานำหน้าเราไปแล้วนะครับ Levi's ก็เหมือนเหมือนกับว่าสกัดดาวรุ่ง สกัดดาวรุ่งนะครับ ก็เลยไปจดทะเบียนซะนะครับ แล้วก็ประกอบกับช่วงนั้นน่ะนะครับ ช่วงปี หนึ่งเก้าสี่สอง เนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่มีสงครามโลกนะครับ สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ Levi's เนี่ย จากที่เคยเย็บเย็บเย็บแบบนี้นะครับ เย็บปีกนกได้ด้วยด้ายแบบนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นการ paint แทนใช่ไหมครับ เป็นการ paint แทนในอย่างที่เราเคยเห็นกันใน แอล วี ซี Big E ปี หนึ่งเก้าสี่สี่ นะครับ แต่ในช่วง หนึ่งเก้าสี่สอง เนี่ยสงครามเริ่มแล้วนะครับ เจ้าตัวปีกนกที่ Levi's ใช้ในช่วงนั้นนะครับ มันไม่มีด้ายปักแล้วนะครับ มันใช้สี paint เอานะครับ ในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่สอง เนี่ยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงสงครามโลกแล้วนะครับ เมื่อไอตัวที่เป็นด้าย paint เนี่ยนะครับ มันใส่ไปนานๆเนี่ยสีนะครับ มันจางมันหายไปนะครับทำให้เห็นทำให้ไม่เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ Levi's จึงมีความคิดอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นนะครับ ไปจัดการจดทะเบียนซะนะครับ เพื่อ ที่จะผลิตกางเกงที่มี โค้งปีกนกแบบนี้ได้เพียงแบรนด์เดียวนะครับเราก็มาสรุปกันนะครับจากข้อมูลที่ได้มานะครับ Levi's และแบรนด์อื่นๆนะครับได้เริ่มใช้ปีกนกนะครับตั้งแต่ปีคศหนึ่งแปดเจ็ดสามนะครับ แต่ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยไม่ได้จดทะเบียนกันไว้เลยนะครับสำหรับสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็ Levi's เมื่อมองเห็นนะครับว่ากางเกงยีนเนี่ยมันขายดีแล้วก็มีสัญลักษณ์เหมือนเหมือนกันหลายๆแบรนด์เนี่ยทำอาจจะทำให้ ลูกค้าหรือคนใช้เนี่ยงานเนี่ยสับสนนะครับว่า แบรนด์นี้ก็ใช้ปีกนกเหมือนกันแบรนด์นี้ก็ใช้ปีกนกเหมือนกันนะครับจึงได้ไปยื่นจดทะเบียนการค้านะครับ เริ่มจดทะเบียนในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับปีคศหนึ่งเก้าสี่สองนะครับ ประกอบกับช่วงนั้นนะครับรีวายได้ใช้ปีกนกที่เป็นการเพ้นสีนะครับทำให้ปีกนกเนี่ยมัน หลุดหายจางไปได้ง่ายดายนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลย มีความคิดว่าเราจะไปจดทะเบียนการค้า เป็น แบรนด์เดียวที่ใช้ปีกนกแบบนี้ได้ดีกว่านะครับแล้วก็จด ทะเบียนปีกนกสำเร็จนะครับในปีคศหนึ่งเก้าสี่สามนะครับและตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสี่สามมานะครับแบรนด์อื่นๆนะครับจะไม่สามารถใช้โค้งปีกนกปักลงไปที่กระเป๋าแบบนี้ได้แล้วนะครับก็จึงมี Levi's นะครับแบรนด์เดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถใช้โค้งปีกนกแบบนี้นะครับแปะลงไปบนกระเป๋าได้เพียงแบรนด์เดียวนะครับทำให้ลีแลงเลอร์หรือกางเกงยีนยี่ห้ออื่นๆในสมัยนั้นนะครับต้องพัฒนาลายที่ปักลงไปบนกระเป๋าใหม่ นั่นเองนะครับ อันนี้เราจึงตอบคำถามเมื่อตอนต้นคลิปได้เลยนะครับว่าทำไมนะครับกางเกงยีนแต่ละแบรนด์นะครับต้อง มีสัญลักษณ์ตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าเพราะว่านะครับกางเกงยีน Levi's เนี่ยได้จดทะเบียนลิขสิทธิ์ของ สัญลักษณ์แบบนี้เอาไว้เพียงผู้เดียวใช้ได้เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับแบรนด์อื่นๆที่ใช้มาก่อนหรือใช้มาพร้อมๆกันก็ต้องเปลี่ยนนะครับไปใช้แบบอื่นๆแทนโดยปริยายนะครับก็เป็นการตลาดการความฉลาดของ Levi's ในเรื่องนี้นะครับจึงเป็นสัญลักษณ์ให้ Levi's ได้ใช้โค้งปีกนกตัวนี้มาเป็นร้อยปีครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับข้อมูลพวกนี้นะครับมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับท่านสามารถไปค้นคว้าหาข้อมูลได้นะครับมีให้ท่านได้ค้นคว้านะครับหรือ ท่านใดนะครับที่ อยากสอบถามข้อมูล พวกนี้นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับถ้าผมมีเวลาผมก็จะไปค้นคว้าหาข้อมูลตรงนี้มาคุยกันให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมนะครับก่อนจบคลิปก็กด Subscribe กดกระดิ่งถูกใจให้ช่องของเราด้วยจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ